สวัสดีค่ะพวกเราคริสตินเมย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราคริสตินเมย์นะคะ ในที่สุดนะคะ fan meeting ที่ทุกคนรอคอยนะคะ ก็จะมาถึงแล้ว
ใช่แล้วค่ะ ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะคะเจอ้แน่
วู
ChristineMae First Exclusive Fan Meeting นะคะ
ติดตามรายละเอียดต่างๆ เรื่องราคาบัตรเรื่องใดเรื่องเอยอะไรได้ที่ Kantana Motion Pictures ทุกแพลตฟอร์มนะคะ
ใช
แล้วก็แน่นอนว่าพวกเราอ่ะ
่
มีโชว์สุด exclusive ให้ทุกคนอยู่แล้วแบบ
อู้ ใช่ค่ะทุกคน อะไรใหม่ๆ อะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นกันในงานนี้กับคริสตินเมย์นี่ล่ะ
แล้วก็จะได้มีความอบอุ่
จ
น มีความแบบ
อยๆ
joy ๆ Family Fulfill
แน่นอนนะคะทุกคน ก็อยากให้มาเจอกันเยอะๆนะคะ เป็นงานแฟนมีตครั้งแรกของเราด้วย แล้วก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะรอคอยกัน ก็อย่าลืมมาเจอกันนะคะ
ค่ะอย่าลืม support พวกเรากันด้วยนะคะ แล้วเจอกันวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ค่ะ
เจอกันค่ะ